ยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณันสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ
แชร์ธรรมเป็นธรรมทาน พรพระแสงเหล็กน้ำพี้